มาแล้วแล้วบอกเลยนะครับว่าคลิปในวันนี้เป็นคลิปที่ผมเสี่ยงตายมากๆเพราะว่าถ้าเจ้านางน้อยรู้เข้าแล้วก็พูดได้คำเดียวว่าชีวิตกูคือไม่เหลือแน่นอนนะครับและคลิปนี้เป็นประวัติศาสตร์ในตัวผมเลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่คิดว่าผมเล่นเกมมา30กว่าปีผมจะต้องมาเติมเกมยอดเดียวที่แม่งเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตนั่นเองก็คือเติม 100,000 บาทโอ้ยไม่ได้ต้องพูดเบาๆ 100,000 บาทนั่นเองนะครับผมก็คือเราจะมาเปิด presale กันกับ Cabal PC Ultimate Cabal นั่นเองนะจ้าจ้าจ้า และขออนุญาตอธิบายก่อนละกันนะครับว่าทำไมผมถึงมีความคิดที่ผมจะเติมนะครับคือผมอ่ะจริงๆก็ไม่กล้าเติมนะผมไปถามคนหลายๆคนผมถึงมาเติมเนี่ยวันนี้ว่าคือวันสุดท้ายแล้วนะครับวันที่5นั่นเองนะครับก็คือผมไปถามคนหลายๆคนและถามเพื่อนทุกคนที่มาเล่นนะครับผมหลายๆคนแล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ลำบากมากก็เติมไปเถอะนะครับต่อให้เราจะไม่คืนนะแต่ก็ไม่ได้เจ็บเยอะนี่เพราะช่องเราเติมมันอยู่แล้ว เพราะช่องเราเติมมันอยู่แล้วนั่นเองครับนี่เลยคำนี้เลยทำให้กูมีคลิปนี้นะ ใครที่ให้คำปรึกษากูไว้นะแล้วถ้ากูเจ็บนะกูจะเอาคลิปนี้ไปปาหน้านี่ อายอเย่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวโทษทีนะช่วงนี้เสียงอาจจะดังๆหน่อยในคลิปนั่นเองนะครับต้องขอโทษประทานโทษด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมพูดได้คำเดียวว่าตอนนี้นอนอยู่ใต้สะพานลอยนะครับเสียงจะดังหน่อยบ้านเบิร์นนี่คือเอาเข้าแบงค์หมดแล้วนั่นเองนะครับผมก็ขออนุญาตขายบ้านแล้วกันนะครับเพราะอีก6 เดือนเนี่ยผมจะไม่นอนแล้วบ้านนะครับจะไปนอนวัดนะ จะไปนอนวังแทนนั่นเองนะครับคือเราจะนอนแค่บ้านเหรอเราก็ไม่เรามองไปถึงอนาคตเลยนอนใต้สะพานลอยก่อนแล้วอีก6 เดือนเจอกันเราจะไปนอนวังแน่นอนนะครับ เอาความมั่นใจนี้มาจากไหนมึงเนี่ยไอ้ตองไอ้ห่า ปะและคลิปนี้ครับผมอาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมสำหรับผู้เล่นต่ำกว่าอายุ 18 ปีนะครับโปรดใช้อินเทอร์เน็ตในการรับชม เราต้องใช้อยู่แล้วสิไม่งั้นจะดูคลิปนี้กันยังไงนะครับผมและคลิปนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกการบ้านเพื่อนเพราะเดี๋ยวพวกเองโตไปจะไม่ฉลาดนะจ๊ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก VRVSCH เนื่องจากสมัยก่อนลอกประจำไอ้สัตว์ทุกวันนี้เลยโง่ไงฮะ ยังไม่จบอีกปะนี่ครับผมนั่นแหละนะครับผมแล้ววันนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับ1เบาๆด้วย100,000 บาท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  รู้กันว่าทำไมต้องพูดเบาๆเนาะแล้วเราไปลุยกันเลยครับผมมาแล้ว Cabal Ultimate Combo เปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อน แบตเสื่อม โทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ 10 บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ GVIP แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด 20 บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
และนี่เลยครับผมเราเติมมาแล้วนะครับเพราะมัน100,000 บาทเนี่ยเราจะได้มา1ล้านนะแต่ผมได้โบนัสประมาณ 20,000 เพราะฉะนั้นวันนี้เราน่าจะเปิดได้ประมาณ23กระดานเลยนะครับผมสำหรับ presale ไปแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม และหน้าสุดท้ายครับผมลุย ทั้งหมดเราเปิดไปทั้งหมด28กระดานนะครับผมโอ้โห นะครับเราเปิด Crystal Box ได้ทั้งหมดได้241กล่องนะครับแล้วก็ Midas Box 120นะครับเปิด Ancient นะครับผมได้24กล่องนั่นเองนะครับแล้วก็จะเปิด Goddess Box ได้อีก24กล่องนั่นเองครับผมไปแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับของทั้งหมดที่เราจะได้กันในวันนี้นั่นเองครับผมไปลุย ไปกันต่อ แล้วก็ไปกันต่อ ข้ามแอนิเมชันเลยดีกว่าลุย ฮึบ ของแรสุดอะไรวะ อ๋อ epic ยังไม่ได้เลยเหรอเนี่ย epic ยังไม่ได้เลยนี่ได้มาแล้วหนึ่งเนี่ย ถือว่าทำได้ดี ดอกที่สองมา epic มาแล้ว ดอกที่สาม ไม่มี ดอกที่สี่ มายาวๆไป ไป เดี๋ยวเราเก็บ Midas Box นะครับกับพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดใน stream กันดีกว่านะครับผมไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศใน stream กันเลยดีกว่าครับผมไป มา ถึงเวลาอันเป็นมงคลสมควรเลิกแล้วนะครับสำหรับ Cabal PC ป่า bye bye จุ๊บจุ๊บแล้วผมลบเกมทิ้งแป๊บมาคนละเลิกกันมาวันนี้เรามาเปิดกับ Cabal Ultimate Combo กับ Presale นะครับ Presale Cabal Ultimate Combo นะครับผมเปิดไปทั้งหมดประมาณ28 หน้า 28 หน้านะครับรวมๆก็ประมาณ 140,000 ประมาณ 140,000นะครับผมเปิด Crystal Box ไปแล้วนะครับผมอัดคลิปแล้วเปิด Crystal Box ไปแล้วนะครับแต่พอดีรู้สึกว่ามันเปิดแล้วมันเปิดคนเดียวแล้วแม่งเหงาจัดเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยกูมาเปิดใน stream ดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องงงไม่ต้องเหงากันนะครับผมสำหรับ presale นั่นเอง นะครับถามว่าเอาจริงๆอ่ะถามจริงๆถามว่าผมอยากเติมสุดท้ายไหมไม่นะจริงๆผมอยากเติมก่อนหน้านี้นะเพราะกลัวอุบัติเหตุหรือว่าอุบัติเหตุ นะครับแต่ ด้วยความที่กว่าแบงค์จะอนุมัตินะครับเรื่องกว่าแบงค์จะอนุมัติเรื่องการแบบเอาบ้านไปเข้าแบงค์หรือว่าเงินติดล้อที่เอารถไปเข้าอะนะมันก็นานนะครับเกือบไม่ทันนะเกือบไม่ทันอันนี้ผมเร่งเข้ามาก่อนนะครับเลยได้มาใส่กันในวันนี้นั่นเองครับไม่งั้นก็คือแบบ ไม่ได้เติมในวันนี้นะครับ จริงครับพี่ <laughs> เท่าไหร่ครับเจ้าผมไม่ได้ยินพูดแล้ว ทั้งหมดประมาณ 140,000แต่ไม่ถึงครับมันมีโบนัสด้วยมันมีโบนัสด้วยนะครับมันมีโบนัสด้วยนะครับ ไม่ได้ต่างครับอาจารย์ มัน เอาตรงไหม คือผมก็ไม่คิดว่าผมแม่งจะเติมเยอะขนาดนี้ไม่ใช่ผมแบบไม่ได้อยากเติมเยอะขนาดนี้แต่ผมไปถามคนหลายๆคนแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ลำบากแล้วก็รู้สึกว่าไงเราเติมอยู่แล้วยังไง presale ก็เติมแล้วคุ้มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต่อให้เติมไปแล้วมันจะขาดทุนอ่ะก็ขาดไม่เยอะ ผมก็เลยรู้สึก เฮ้ยว่ะมันก็จริง เพราะฉะนั้นแล้วบ้านมีบ้านบ้านขายบ้านมีรถขายรถครับอาจารย์ ทุกวันนี้นอนในนี่ก่อนนอนใต้สะพานลอยก่อนแล้วเดี๋ยวอีก6 เดือนค่อยไปนอนวัง <laughs> นี่อีก6 เดือนค่อยไปนอนวัง สงสัยกูจะได้นอนวัดว่ะ นะครับคือผมไม่ได้มองว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มหรอกแต่มันคือการลงทุนนะครับอาจารย์มันมีถูกมีผิดนะจริงๆแต่ presale ผมบอกเลยนะถ้า presale อ่ะเราเปิดตอน presale mobile นะผมกล้าพูดเลยนะถ้าสมมติเราเติม presale mobile อันนี้คือ mobile นะพูดถึง mobile นะเติม presale mobile อ่ะโคตรรวย ตอนนี้แฟนยังไม่รู้เลยเดี๋ยวตอนประมาณบ่าย 3บ่าย 4เนี่ย แบงค์จะมายึดบ้านแล้วแฟนยังไม่รู้ตอนนี้แฟนยังนอนอยู่เลยนะครับไปะแล้วมาลุยกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับ Midas Block นั่นเอง นะครับไมดัสบ็อก125 กล่องนะแล้วก็จะมี costume เนี่ย25 ชุดแต่ costume เนี่ยจริงๆมันเปิดได้ครบทุกชุดอยู่แล้วนะครับแล้วสิ่งสำคัญคือ Goddess Box เนี่ยมีแค่25 กล่องไอ้เชี่ยเติมไปแสนกว่าเปิดได้25 กล่อง กูนี่เหลือจะเชื่อแล้วของดีไอ้เชี่ยเจาะดงเจาะแดงก็ไม่เอามาใส่ด้วยนะกูก็งงเหมือนกัน แต่ก็25 กล่องก็ไม่ได้หวังว่าจะดีอะไรมากมายหรือเปล่าหวังดิเชี่ยปะ แล้วเราก็ลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไป ไอ้กล่องเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรดีหรอกจริง epic ไปคืออะไรวะ ก็แค่เจาะปะวะ โหมันได้เจาะ10 อันเลยเหรอ โหเฮียเจาะ10 อันชิเท่ มันล็อกตัวเปล่าวะถ้าเจาะ10 อันอะ เฮ้ โห epic กู epic กู ไอ้เชี่ยเจาะไม่ได้โอ้โหกูดูจากสภาพแล้วกูรู้แล้วแหละ โอ้โหไอ้เหี้ย เอาจริงดิ125 กล่อง epic มารอบเดียวกูเหลือจะเชื่อไอ้ต่อไอ้ดักไอ้เด็กไอ้เด็ก จริงดิวะ epic แบบชิ้นเดียวเจาะมาอันเดียวเองเหรอวะเซตเดียวเองอะ ไม่ผมคิดว่าผมจะได้เจาะทั้งตัวนะได้ไอ้เชี่ย กูปวดหัวเลย กูเกาหัวเลยทีนี้ costume จริงมันได้ทุกชุดอยู่แล้วนะครับผม เนี่ย มัน mythic 1 2 3 4 5เนี่ยมัน ได้ทุกชุดอะ เนี่ย เพียบเลย รวยอะไรล่ะจาน เนี่ย สวัสดีครับจานสวัสดีครับคือมันเปิดทิ้งว่างๆได้เลยอ่ะมันไม่รู้ว่ามันจะลุ้นอะไรนี่แหละกล่องที่เราจะลุ้นกันก็คือกล่องนี้แหละก็คือ God Dead Box นั่นเองนะครับของแรกที่เราอยากจะได้เนี่ยผมพูดตรงเลย Legend เนี่ยเอาจริงแต่กูดูจากสภาพการแล้วไม่น่าจะรอดว่ะไป ทำไมผมรู้สึกว่าผมแม่งดวงไม่ค่อยดีวะเชี่ยต้องไปทำบุญแล้วมั้งผมว่า หมังสีโสซึเกเล่ากาย เปิดทีละหนึ่งไปก่อนให้เขาผ้ากล่องเขาเรียกว่าเปิดล่อ โอ้โหไอ้เหี้ย Golden Box โอ้โห กูรีก่อน กูรีก่อน10 กล่อง เฮ้ เป็นยังไงแล้ว โอ้ เชี่ยคนอื่นเขาเปิดกันยังไงวะ มันก็ต้อง10แหละเชี่ยมันจะมีโอกาสเปิด10กล่องก็คือ 50,000 จะถึงจะเปิดได้10กล่องเลยนะเว้ยเพราะฉะนั้นเราจะเปิดทีละกล่องมันก็เลอะเทอะเพราะฉะนั้นไปเลย10กล่องครับ 50,000ใช่ไหม50,000เนี่ย
เลเจนด์หรือแลเจนด์นะครับ
50,000เนี่ย50,000โห เชี่ย ไม่แล้วคือ costume อ่ะ คือมึงเกสวอร์ดก็ยังพอมีราคาบ้างหรือไม่ก็เป็นโอแม่งก็มีราคาถูกปะ แต่มันคือของแถมไง มันคือ <laughs> กูพยายามปลอบใจตัวเองตอนมันคือของแถมไอ้ควายมันคือของแถมที่มึงได้เว้ยสิ่งที่เราจะได้คือ Leaf Gem Arc Gem costume cashback มันมีของแถมเยอะนะครับอันนี้เอ้ยจานยีนจริงๆแล้วไอ้กล่องเนี้ยมันไม่ได้เป็นกล่องที่เราจะมาลุ้นกันเว้ยของที่เราอยากได้อะคือตรงนี้ส่วนอันเนี้ยมันคือเหมือนซื้อสลากกาชาที่เราซื้อไปแล้วถูกปะแล้วตรงเนี้ยคือแค่เอามาลุ้นของแถมเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้ช่างมันแต่สิ่งสำคัญคือ Forge Gem ครับการกับ Leaf Gem และ Arc Gem ที่มันคุ้มค่าอันนี้จริงๆนะผมพูดเรื่องจริงอันนี้คือมันคุ้มค่าตรงนี้เลยนะครับผมไม่ได้หลอกตัวเอง <laughs> มันไม่ได้หลอกตัวเองจริงกูไอ้สัตว์มึงได้ gem กันจะ150,000ได้ cashback 10%แล้วเติมกับ Richman Shop ลิงก์ใต้โพสต์ได้อีก 10% คืนมา มันแค่นี้มันก็คุ้มแล้วเรา Leaf Gem มากกว่าเท่าตัวที่เราซื้อปกติถึง 100% แล้วก็ Arc Gem ได้มากกว่าเดิมตั้งกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คุ้มแล้วครับ ทำไมมันร้อนวะไอ้สัส คือมันของแถมแหละแต่ถามว่าหวังไหมกูก็หวังอ่ะคือพวกเองไม่หวังมันต้องหวังอ่ะพวกเองซื้อกาชาติซื้อสลากกาชาติกันพวกเองหวังมอไซค์ไหมก็หวังถูกไหม แต่ไม่ได้ก็ เราทำไงอะ แล้วกูทำไงกูไม่ได้กูต้องทำยังไงอ่ะกูไม่ได้กูต้องไง กูต้องไม่อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรอไม่ได้เราต้องปลอบใจตัวเองไว้ กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด กำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุด